ออกจากสังคมมาเติมพลังใจให้กับธรรมชาติ ในยุคสมัยที่ทุกอย่างนั้นเร่งรีบไปหมด และเต็มไปด้วยความวุ่นวาย การได้พักผ่อนจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ และหันมาใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ กลายเป็นทางเลือกที่หลายคนนั้นให้ความสนใจมากขึ้น การออกจากสังคมมาอยู่กับธรรมชาตินั้น ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราได้ผ่อนคลายจากความเครียดเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์ทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจอีกด้วย ทำไมธรรมชาติถึงช่วยลดความเครียดให้เรา ลดความตึงเครียด ธรรมชาติมีคุณสมบัติในการลดทอนระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียด การได้สัมผัสกับสีเขียวของต้นไม้ เสียงน้ำไหล และเสียงลมแผ่วเบา ช่วยให้ประสาทสัมผัสส่วนกลางนั้นผ่อนคลายมากขึ้น เพิ่มความสุข การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารก่อประสาทที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและผ่อนคลาย ฟื้นฟูสมาธิ ธรรมชาติช่วยให้เราโฟกัสกับปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น ลดความคิดฟุ้งซ่าน และเพิ่มความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ ปรับปรุงคุณภาพการนอน การได้สัมผัสกับแสงแดดในยามเช้า และบรรยากาศที่บริสุทธิ์จะช่วยปรับสมดุลหรือนาฬิกาชีวิตของเราให้เป็นปกติ ทำให้นอนหลับได้สบายมากขึ้น วิธีการอยู่กับธรรมชาติช่วยลดความเครียดได้ดียิ่งขึ้น เดินป่า การเดินป่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เราออกกำลังกายและสัมผัสธรรมชาติไปพร้อมกัน การตั้งแคมป์ การตั้งแคมป์เป็นการพักผ่อนที่ช่วยให้เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และใกล้ชิดกับธรรมชาติ การทำสวน การปลูกต้นไม้และดูแลสวนช่วยให้เราได้ผ่อนคลายและรู้สึกผูกพันกับธรรมชาติ การนั่งสมาธิในสวนสาธารณะ การนั่งสมาธิท่ามกลางธรรมชาติ ช่วยให้เราได้ฝึกฝนจิตใจให้สงบสุขและลดความเครียด ฟังเสียงธรรมชาติ การฟังเสียงนกหรือเสียงน้ำไหล หรือลมแผ่วเบา ช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย ข้อควรระวังเมื่อต้องไปสัมผัสกับธรรมชาติ เตรียมตัวให้พร้อม ก่อนจะไปสัมผัสธรรมชาติ ควรเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เช่น รองเท้าเดินป่า เสื้อผ้าที่เหมาะสม ยากันยุง เลือกสถานที่ที่ปลอดภัย เลือกสถานที่ที่มีความปลอดภัยและมีป้ายบอกทางชัดเจน การออกจากสังคมอยู่กับธรรมชาติเป็นวิธีการที่ง่ายและมีประสิทธิภาพที่สุดในการลดความเครียดและฟื้นฟูร่างกาย การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น